สวัสดีครับ หลังจากที่เราหายไปจากการทำช่อง YouTube ประมาณหนึ่งปีถ้วน เอ๊ะ ถึงหรือเปล่านะ ไม่น่าถึงหรอก เออแต่ก็หายไปนานมากอะ คือเดี๋ยวเราจะเล่าว่าเหตุผลที่เราไม่ถ่ายต่อเพราะอะไรนะ ก็ เขินกล้องแป๊บนึงนะ ไม่ได้ถ่ายนานแล้วมันแบบไปไม่ถูกอะ เอออ่ะเอาเหตุผลก่อนละกันว่าทำไมเราถึงหายไปเนาะเออก็อย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังนะว่าเราย้ายที่เรียนใช่ไหมจากเรียนสัตวแพทย์ทันตแพทย์และตอนนี้มาเรียนทางด้านการบินครับเรียนที่สถาบันการบินพลเรือนเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็เป็น นี่จะเรียนสาขาต่อคือแบบสาขานักบินพาณิชย์ตรีอ่ะเออแต่ต้องไปสอบอีกนะ ก็ ก็พอมาย้ายมาเรียนใช่ไหมมันเป็นช่วงที่แบบว่าต้องปรับตัวทั้งแบบสังคมเพื่อน สังคมมมหาลัยอย่างเงี้ยแล้วก็สังคมการปรับเปลี่ยน เอ้ยไม่ได้สังคมเป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองอ่ะเออ ปรับเปลี่ยนวิชาเรียนจากเรียนทางด้านการจำมาก็มาด้านทางคำนวณเพราะเรียนวิศวะเนาะ ซึ่งก็หนักหน่วงนะครับและที่นี่เรียนทั้งหมดสามเทอม ก็รู้สึกว่าเป็นช่วงที่แบบปรับตัวเยอะมากแล้วก็ เหนื่อยครับเหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยมากแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ท้อมากแล้วอยากที่จะออกครับ แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วเริ่มปรับตัวได้แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะมาถ่าย YouTube ต่ออะไรเงี้ยอืม ก็ ก็นั่นแหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึง หายไปนะครับก็เป็นการปรับตัวล้วนๆเลยแบบว่าทางด้านการเรียนอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะหนักครับแบบผมเคยเรียนทางด้านจำวิชาจำมาใช่ไหมแต่พอมาเรียนคำนวณปุ๊บโอ้โห มันมันฉ่ำเกินไปครับมันมันไม่ไหวไง แต่แต่ก็พยายามที่จะฟื้น วิชาทางด้านคำนวณมาอยู่ ซึ่งก็โอเคแล้วตอนนี้เริ่มที่จะปรับตัวได้แล้ว และเกรดที่ออกมาจากเทอมแรกที่เราเรียนมานะตอนนี้เราเรียนอยู่ปีหนึ่งเทอมสองแล้วเทอมหนึ่งเราได้เกรดสามขึ้นก็โอเคแหละเออก็เป็นแบบ feel แบบ ไม่ได้หวังอะไรมากแค่หวังแบบเออสามขึ้นแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วเพราะว่าแบบเราไม่ได้เก่งคำนวณเลยเว้ย อืม ก็ มาถ่ายแล้วครับก็ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับ ทางด้าน ของสถาบันการบินพลเรือนก็สามารถสอบถามมาได้นะพิมพ์มาในคอมเมนต์เลยก็ได้เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ฟังว่าเออเป็นยังไงบ้าง ก็เออเดี๋ยวเราเล่าเรื่องนี้ให้ฟังดีกว่าก็การปรับตัวก็เอาสังคมเพื่อนก่อนแล้วกันเนาะสังคมเพื่อนส่วนใหญ่ไอ้พวกพวกเพื่อนจะเรียกเราว่าพี่เออซึ่งก็เราไม่อยากให้เรียกว่าพี่หรอกเราก็อยากเป็น feel เพื่อนนั่นแหละแต่แบบเออมันมันติดปากกันแล้วมั้งว่าแบบ พี่พีมพี่พีมพี่พีมมันก็เรียกอย่างนี้กันตลอดเลยใช่ไหมเราก็โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเออก็ไม่เป็นไรเรียกพี่ก็เรียกพี่ เออ แล้วก็ได้เจอเพื่อนแบบ เออนิสัยคล้ายๆเราแบบเข้ากับเราได้ก็ก็เยอะเลยก็โอเคเลยนะก็เพื่อนน่ารักน้องๆน่ารักเออน้องๆเดี๋ยวจะคลิปหน้าเดี๋ยวเอาน้องๆมาคุยด้วยเออว่าเป็นยังไงให้รีวิวเราว่าเออเป็นยังไง ก็ส่วนด้านการเรียนก็ค่อนข้างที่จะเรียนไวแล้วก็สอบไวครับแบบเรียนหนึ่งเดือนสอบหนึ่งแล้วก็สอบแล้วก็เรียนหนึ่งเดือนแล้วก็สอบ final ต่ออะไรเงี้ยอืมก็ค่อนข้างที่จะไวมากๆเลยแหละอืมเอาอะไรอีกดีนะคิดไม่ออกอันนี้เราก็ด้นสดในการพูดเนาะ <chuckles> คอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็คือเออลืมบอกคอนเทนต์คอนเทนต์ของเราก็ในวันนี้ก็คือชีวิตของชโนช่วงนี้เป็นยังไง <chuckles> ลืมบอกลืมบอกหัวข้อเลยนะครับเนี่ยอยู่ดีก็มาพูด <sighs> ช่วงนี้เราดูเปลี่ยนไปไหมครับน่าจะเปลี่ยนไปอยู่เนาะจากช่วงที่เราถ่าย YouTube แรกๆเออถ้าใครติดตามเราก็น่าจะรู้เนาะก็สนุกดีครับเป็นช่วงที่แบบเออสนุกดีมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเยอะทั้งดีทั้งทั้งสิ่งที่ดีและก็ไม่ดีปนๆกันไปเนาะก็เป็นธรรมชาติตอนนี้เราก็เรียนเทอมสองแล้วครับแล้วก็เพิ่งสอบไปเอ๊ยเพิ่งสอบ Midterm สอบไปเองเพิ่งสอบ Midterm เสร็จไปเองตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่เพื่อไปสอบ Final ต่อแล้วเนี่ยเดี๋ยวมกราคมประมาณสิบช่วงวันที่สิบกว่าๆก็สอบแล้ว Final แล้วก็ปิดเทอมสองอาทิตย์ก็ไวมากๆเลยนะครับอืมเอาอะไรอีกดีนะ <chuckles> เขินๆนะครับเขินๆเอาจริงๆที่กลับมาถ่ายยูทูบเพราะว่ามีคนชมด้วยแหละแบบว่าเออเราทำการบ้านไงแล้วเราแบบถ่ายเป็นแนว Vlog ไปแบบ presentation หน้าหน้าห้องเรียนเออแล้วอาจารย์ชมว่าเออแบบเออดูพูดสนุกดูแบบโปรอะเออดูแบบทำเป็นอะไรเงี้ยแล้วเขาถามว่าได้ทำยูทูบไหมนี่ก็บอกเออทำอะไรเงี้ยเอออาจารย์ชมนี่ก็แบบดีใจก็เลยกลับมาทำด้วยแหละอย่างหนึ่ง <chuckles> จริงๆก็อยากกลับมาตั้งนานแล้วแต่แบบมันยังไม่มีฟีลที่จะแบบจะกลับมาถ่ายอะอืมเอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับอะไรก็สอบถามมาได้นะครับทางด้าน ไอ จี ก็ได้หรือจะด้านคอมเมนต์ก็ได้นะครับก็ยังไงก็ขอฝากติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะแล้วก็ติดติดฝากติดตามร้านไอ้เอ๊ยฝากติดตามร้านขายของเฮ้ยเดี๋ยวเราเล่าถึงร้านขายของดีกว่าแต่อย่าเพิ่งฝากติดตาม ไอ จี อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับเผื่อแบบว่าเออมีคำถามที่แบบอยากถามทางด้านการเรียนหรือถามทางด้านอย่างอื่นก็ได้อะไรอย่างงี้เออก็เดี๋ยวเข้าเรื่องร้านขายของก่อนเนาะเอออันนี้ก็เป็นร้านขายของของเรานะเดี๋ยวขึ้นให้ดูก็เป็นร้านของเราเองครับเป็นงานอดิเรกเนาะที่ตั้งแต่เราเข้ามาเรียนที่เนี่ยอืมเป็นงานอดิเรกครับก็ขายเสื้อผ้ากับกระเป๋าก็เป็นร้านของผมเองเนาะถ้าใครสนใจก็มาดูได้นะครับก็สินค้าก็ดีครับสวยด้วยเพราะว่าเออมันคือเราคิดว่าสไตล์การแต่งตัวของเราเป็นแบบเนี้ยเราก็เลยแบบเอาเสื้อที่เราชอบเอากระเป๋าที่แบบเรารู้สึกว่าเออแบบมันใช้สบายมันถูกแล้วก็ไม่แพงเกินไปมีคุณภาพเออเราเอาของที่เราชอบๆอะเอามาขายหมดเลยเออก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ ไอ จี ก็ชื่อร้านนี้เลย chano shop dot official นะฮะ <chuckles> ขอบคุณครับ มันก็เป็นงานอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออแบบมันทำให้เราคลายเครียดได้อะไรเงี้ยเออเราก็เลยรู้สึกว่าเออเอามาทำดีกว่าอะไรเงี้ยอืมนี่เดี๋ยวก็จะกีฬาสีอีกแล้วอืมกิจกรรมช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเป็นช่วงๆแล้วกันนะแบบไม่ได้เยอะแบบทุกช่วงแต่เป็นช่วงๆดีกว่าเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะเรียนแบบไวแล้วก็สอบไวมันก็เลยแบบอาจจะมีกิจกรรมไม่ได้เยอะเหมือนมหาลัยอื่นมากอะไรเงี้ยเออเอ่อเอาเรื่องอะไรอีกดีนะ <chuckles> คิดไม่ออกเขินๆอะเฮ้ยช่วงมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราเฮ้ยคือเราอะเป็นคนที่มีแก้มอยู่แล้วใช่ไหมเออแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออแบบเราอ้วนมากเลยเว้ยเราก็ไม่ค่อยมั่นใจใช่เปล่าเออเราก็เราก็เลยแบบเอาวะมันถึงเวลาที่เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วบุคลิกตัวเองแล้วเราก็เลยไปเข้ายิมครับเข้าฟิตเนสก็ไปสมัครเลย <chuckles> เชื่อเปล่าเราไปเล่นแบบสิบวันแรกคือติดกันเลยนะแล้วหลังจากนั้นน่ะไม่ไปเลยแบบเหนื่อยแบบไม่มีอารมณ์ไปแบบเราเป็นคนคนนิสัยแบบว่าแบบเบื่อง่ายอะเออจนแบบเราตั้งสติแล้วตั้งสติกับตัวเองแล้วถามตัวเองว่าเราจะเสียเงินไปเพื่ออะไรวะในเมื่อเราไม่ไปอะไรเงี้ยแล้วสัญญาสิบสองเดือนอะหนึ่งปีอะ เออก็เลยแบบเออต้องแบบฝืนตัวเองไปให้ได้จนตอนนี้ก็แบบฝืนตัวเองได้แล้วแล้วก็แบบไปแม่งทุกวันเลยวันไหนถ้าไม่เข้าก็คือรู้สึกผิดแล้วตอนนี้ก็โอเคนะมันก็ตอนนี้ก็เป็นระเบียบแบบแผนดีนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้แก้มลดไปบ้างหรือยังแต่ก็รู้สึกว่าเออลดไปอยู่เนาะทุกคนว่าลดไหมลดอยู่แหละเนาะก็หายไป <chuckles> หายไปอยู่เท่ากับมีคำว่าอยู่เท่ากับอืมก็เอาเป็นว่าช่วงนี้ชีวิตก็ค่อนข้างที่จะแบบมีขึ้นๆลงๆบ้างแต่ก็แบบช่วงนี้ก็ดีเออก็แบบเขินๆเออก็ก็เขินๆเพราะว่าเอ่อ <chuckles> ครับๆประมาณนั้นประมาณนั้นอืมแล้วก็ถามว่ามีเรื่องเครียดไหมก็มีนะอืมเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยแหละเออเพราะว่าแบบมันเรียนหนักอะแล้วเราแบบมีเรียนวันเสาร์ด้วยอะไรเงี้ยอืมมันเป็นวันหยุดที่แบบมันไม่ได้หยุดติดต่อกันแบบหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยแต่เออปกติคนปกติมันหยุดเสาร์อาทิตย์กันใช่ไหมเขาหยุดเขาหยุดเสาร์อาทิตย์กันแต่เราอะมีเรียนวันเสาร์ อืม แล้วก็หยุดอาทิตย์ วันจันทร์เรียน วันศุกร์ก็เรียน มันก็เหมือน เหมือนแบบ มันเป็นวันหยุดที่แบบมันเหมือนไม่ค่อยได้พักเท่า สักเท่าไรอะ เออ มันเป็นวันหยุดเหมือนเราพักไม่ได้เต็มที่อะ ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้ไปเที่ยวด้วย อะไรเงี้ย เพราะว่ามีเรียนวันเสาร์ อืม ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย แล้วก็ต้องปรับตัวเยอะนะที่นี่ แต่เราคิดว่าเราน่าจะเรียนที่นี่ไปยาวเลยแหละ เพราะว่าเราชอบทางด้านด้านนี้ด้วยนะ เฮ้ย ถามว่าชอบทางด้านด้านนี้ไหม ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ชอบหรอก แต่เออแบบเรามาเรียนทางด้านตรงนี้โดยตรง เพราะว่าเออแบบเราจะได้รู้เกี่ยวกับเครื่องบิน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลอะไรเงี้ย เออ เพราะว่าโตไปเราอยากทำงานเกี่ยวกับทางด้านอุตสาหกรรมการบินเนาะ ก็เลยแบบตัดสินใจ แล้วก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่นี่ยาวๆเลยแหละ จนจบ อืม ถามว่าเสียใจไหมออกจากสัตวแพทย์หรือแบบทันตะมา ก็เสียใจเป็นเรื่องปกติที่เราต้องเสียใจเนาะ แต่แบบเออเราก็ต้องเลือกสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเราเนาะ เออเราก็คุยกับพ่อแม่ให้รู้เรื่องเกี่ยวกับว่าเออแบบความชอบของเรามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย เอออธิบายให้เขาฟังเขาก็โอเคแหละ แรกๆเขาก็ไม่โอเคแต่หลังๆเดี๋ยวเขาก็โอเคขึ้นถ้าเราแบบเอออธิบายให้ความสนใจกับมันมากอะไรเงี้ย อืม ก็ขอบคุณพ่อแม่ด้วยนะครับที่แบบเออแบบเปิดโอกาสให้เราแบบได้แบบทำในสิ่งที่เราชอบทั้งๆที่แบบแต่ก่อนนะก็คือแบบที่บ้านอยากให้เรียนทางด้านสายการแพทย์มากเลยแต่แบบเออขอโทษจริงๆว่าเออทำให้ไม่ได้อะไรเงี้ย <chuckles> แต่ตอนนี้ก็เริ่มอยากกลับไปเรียนสายแพทย์แล้วนะเพราะว่าวิศวะแม่งก็หนักอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่เก่งคำนวณไงอืมตอนนี้ก็แบบเรียนแบบถูๆไถๆไปก่อน <chuckles> แล้วก็ค่อนข้างที่จะคิดว่าแบบอาจจะถูๆไถๆไปจนจบ <chuckles> ไม่ได้หวังว่าแบบเราจะได้เกรดเยอะหรืออะไรเลยเว้ยแบบแค่แบบว่าเออหวังแบบว่าให้ได้เกรดแบบสวยๆและเกรดสามขึ้นอย่างเงี้ยเออแค่นั้นพอเลยแบบเรารู้สึกว่าแบบเราก็ไม่ได้เป็นคนเก่งอะเราแบบเป็นคนที่แบบเราสามารถเอาตัวรอดได้ในเรื่องการเรียนเรื่องการใช้ชีวิตเรียนไปแบบไม่เครียดเรียนไปให้แบบมีความสุขกับสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วเออโอเควันนี้ก็เอาเท่านี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่มีคอนเทนต์อื่นเอาเป็นว่าถ้าใครแบบมีเรื่องที่อยากถามเกี่ยวกับทางด้านการเรียนสถาบันการบินพลเรือนหรือแบบด้านข้อมูลเกี่ยวกับสายการการเข้าแพทย์การสอบเข้าสัตวะทันตะอะไรเงี้ยก็ถามได้เออแล้วก็เรื่องอื่นก็ถามได้นะครับเรื่องร้านก็ขอฝากร้านขายของเราด้วยเนาะเออก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งเนาะลืมก็วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย